การคำนวณสิงเชื่อโครงการเงินกู้เพื่อช่วยเหลือสมาชิกผู้ประสบภัยที่แถบเมนูด้านซ้ายเลือกเมนูโครงการสิงเชื่อเลือกโครงการ8โครงการเงินกู้เพื่อช่วยเหลือสมาชิกผู้ประสบภัยสมาชิกกรอกวงเงินขอกู้ที่ต้องการสูงสุดไม่เกิน200,000บาท ถ้ามีการกู้สิ่งเชื่อโครงการเงินกู้เพื่อช่วยเหลือสมาชิกผู้ประสบภัยอยู่กรอกยอดเงินคงเหลือเดิมหากไม่มีให้เว้นว่างเลือกจำนวนผู้คำประกรันต้องมีผู้คำประกันอย่างน้อยสองคนกรอกอายุงานคงเหลือผู้คำประกันเป็นหลักเดือนกรอกรายได้รายเดือนของผู้คำประกรัน สมาชิกจะต้องกรอกข้อมูลผู้คำประกันให้ครบตามจำนวนที่เลือกหากต้องการดูเกณฑ์การใช้บุคคลคำประกรันกดปุ่มเกณฑ์การใช้บุคคลคำประกันเงินกู้โครงการหากต้องการปิดกู้ประเภทอื่นๆกรอกชำระหนี้เงินกู้คงเหลือประเภทอื่นๆ โดยเลือกโครงการสินเชื่อที่ต้องการปิดยอดจากนั้นกรอบยอดเงินต้นคงเหลือกดปุ่มคำนวณเพื่อแสดงตารางประมาณการชำระเงินงวดเลือกจำนวนงวดผ่อนชำระเพื่อคำนวณตารางประมาณการชำระเงินงวด หน้าตารางประมาณการชาระเงินงวดหากต้องการล้างข้อมูลที่กรอกกดปุ่มคำนวณใหม่หากต้องการแก้ไขข้อมูลการกู้สินเชื่อกดปุ่มแก้ไขการคำนวณกดปุ่มผลการคำนวณสินเชื่อเพื่อดูผลและรายละเอียดการคำนวณสินเชื่อ ผลประมาณการคำนวณสิงเชื่อถ้าผ่านเกณฑ์จะเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวถ้าหากไม่ผ่านเกณฑ์จะเป็นเครื่องหมายผิดสีแดง